เรื่องการฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันโควิดสักนิดหนึ่ง
ใช่ค่ะ ภูมิคุ้มกันหมู่หรือภูมิคุ้มกันกลุ่มนะคะ มันก็จะช่วยได้นะคะ
ที่จริงก็มีสิ่งเรียกร้องมาโดยตลอดนะว่า โปรดเถอะปรับแผนฉีดวัคซีนได้ไหม
ค่ะ
อย่าเดินตามสเต็ปหนึ่ง สอง สาม สี่ตามแผนเดิมที่กำหนดไว้ก่อนหน้านี้ ตอนนี้วัคซีนก็เริ่มจะเข้ามาเยอะแล้วนี่
ใช่แล้วตั้งแต่เดือนนี้เดือนหน้า
แล้วก็สถานการณ์ของโรคมันก็แรงเหลือเกินยกระดับเหลือเกินปรับแผนหน่อย
ใช่ ตอนนี้คนอยากฉีดแล้วล่ะ
คือแผนเดิมนั้นเขาจัดคิวฉีดคนแก่ก่อน ฉีดคนป่วยเจ็ดโรคก่อน
ค่ะ
คนหนุ่มคนสาวคนวัยทำงานเอาไว้ไว้อีกหลายเดือนเลย
เขาก็รอเป็นเป็นเฟสเฟสไปอ่ะ
แต่
อืม
แต่คราวนี้ด้วยสถานการณ์ที่มันมาแรงมาเร็วมาเยอะ และด้วยวัคซีนที่เริ่มเข้ามาเยอะ
ค่ะ
ดังนั้นก็มีสิ่งเรียกร้องให้ปรับแผน เขาอยากให้ปูพรมฉีดวัคซีนทุกคน
อืม ยิ่งเร็วยิ่งดี ฉีดได้เยอะยิ่งดีไง
ก็ต้องถือเป็นข่าวดี จะเรียกว่าเฮทั้งประเทศก็ได้
ใช่ค่ะก็ถือว่าปรับแผนแล้ว
ย้อนกลับไปเมื่อวันซืน
อืม
สิบสอง พฤษภา
ค่ะ
วันนั้นมีการประชุมคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติ
ค่ะ
หลังการประชุมคุณอนุทินรองนายกรมวสาธารณสุขออกมาแถลงผลการประชุม
อืม
คุณอนุทินบอกว่าคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติตัดสินใจปรับแผนฉีดวัคซีน
ค่ะ
ไอ้เรื่อง เปิดให้จองคิวฉีดผ่านหมอพร้อมนั่นก็ว่ากันไปตามกระบวนการที่วางไว้แล้ว
ก็ยังเดินต่อ เดินต่อ ใช่ค่ะ
แต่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 เพิ่มช่องทางการเข้าถึงวัคซีนอีกสองช่องทาง
ค่ะ
นอกจากไปจองคิวฉีดวัคซีนผ่านหมอพร้อม
ผ่านหมอพร้อม
ยังเปิดให้หน่วยงานใหญ่ๆเช่น
องค์กรบริษัท
โรงงานใหญ่ๆมีคนเป็นพันคนเนี่ย
ค่ะ
คุณก็สามารถประสานเข้ามาเพื่อเอาวัคซีนไปสีไปฉีดที่โรงงานในคนทั้งพันคนนี้ได้
ใช่ ไม่ต้องคนทั้งพันคนออกมาข้างนอกไง
ดังนี้เป็นต้นดังนี้เป็นต้นช่องทางที่สาม
อืม
walk in
อันนี้แหละพูดถึงกันเยอะ มีแบบ walk in ด้วย นั่นแปลว่าไม่ต้องลงทะเบียนล่วงหน้าใช่ไหม
ก็คือ
ไปถึงฉีดได้เลย
ไปณจุดฉีดขอฉีดได้เลย
ค่ะ
วันนั้นคุณอนุทินแถลงอย่างนี้ไปฟังคุณอนุทินแถลงอีกทีสิครับย้อนไปฟังอีกทีนะฟังชัดๆนะ
เรา ตั้งใจจริงๆต้องพยายามที่จะจัด
ค่ะ
รูปแบบนะครับจัดการอำนวยความสะดวกจัดวัคซีนให้ เพียงพอสำหรับพี่น้องประชาชนที่จะเข้ามารับบริการแบบแบบ walk in ให้ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่แบบ walk in นี้ก็ต้องบอกท่านพี่น้อง สื่อมวลชนก่อนว่า เราก็คงจะจัด วัคซีนไปยังศูนย์บริการต่างๆในระดับหนึ่ง เพราะนั้นไอ้เรื่อง walk in เนี่ย ถ้าสมมติเข้ามาแล้วมันหมด ก็ มาพรุ่งนี้มาวันถัดไปนะครับหรือว่าเอ่อถ้าเป็นไม่ได้ก็ เราอาจจะต้องมีการให้ ของสถาบันวัคซีนแห่งชาติ
เอาละครับเอาละครับย้อนฟังเมื่อวันที่สิบสองคุณอนุทินพูดไว้อย่างไร
อืม
คณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติปรับแผน จองคิวฉีดผ่านหมอพร้อมก็ว่ากันไป
ค่ะ
เพิ่มอีกสองช่องทาง หน่วยงาน ที่มีคนเยอะๆประสานกันเข้ามาช่วยไปฉีดวัคซีนให้กับคนของตัวเองเป็นกลุ่มๆได้ไหมอันนี้โอเค
ค่ะอันนี้ก็มี
ช่องทางที่สามที่พูดกันเยอะก็คือ walk in
ใช่ แต่มันก็มีโควต้า
เดินไปที่ณจุดฉีด
ค่ะ
ขอฉีด
ใช่ค่ะ แต่มันมีโควต้าไง ถ้ามันมีโควต้าตามนั้นได้ ถ้าหมดก็ต้องรอวันต่อไปที่ตะกี้ท่านบอก
ในแต่ละจุดฉีดคงมีโควต้าสำหรับ walk in
ใช่ ไม่ใช่มาแบบเต็มที่แล้วจะได้ทุกคนนะคะ แต่เขาบอกว่าถ้าดีสุดก็คือลงทะเบียนก่อน
เอาละครับ
อืมอันนั้นได้แน่ อืม
พูดกันว่าจะเริ่มมิถุนายน
มิถุนายน
แต่คราวนี้ จากวันที่สิบสองประชุมแล้วก็แถลงไปดังนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วค่ะ
ขยับมาเมื่อวานวันที่สิบสาม
ค่ะ
นักข่าวไปถามโฆษกกทม ร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมือง
ค่ะ
โฆษกเอิร์ธ
ค่ะ
จี้ถามโฆษกเอิร์ธ
เรื่องวัคซีน walk in ว่าอย่างไร
เรื่องวัคซีน walk in ว่าอย่างไร
ค่ะ
พร้อมที่จะเปิดบริการตั้งแต่มิถุนายนอย่างที่คุณอนุทินแถลงไปเมื่อวันที่สิบสองหรือไม่
ค่ะ ไปฟังไหม
ไปฟังคุณ
ไปฟังโฆษกกทมเชิญค่ะ
หมายเนี่ยหนึ่งก็คือการที่เราสามารถตรวจสอบคนที่มาได้ แล้วก็ที่จะทำให้ คนไม่แออัด แล้วก็รวมถึงเราสามารถบริหารจัดการวัคซีนได้ แล้วก็ตอนนี้เนื่องจากปริมาณวัคซีนที่กรุงเทพมหานครเนี่ยเราก็ยังไม่รับวัคซีนจากทางกระทรวงเพิ่มเติม ซึ่งคาดว่าเดี๋ยวกระทรวงจะมอบมาให้ในตอนนี้ครับ ดังนั้นตรงไปที่คำถามเลยว่าสามารถ walk in ได้หรือยัง ตอนนี้ทางกรุงเทพมหานครเนี่ยต้องเรียนตรงๆว่าเราใช้ระบบเป็นหลักก็คืออยากให้จองผ่านระบบหมอพร้อมที่ทาง กระทรวงได้ประกาศว่าให้เริ่มฉีดวันที่เจ็ดในกลุ่มผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปแล้วก็เจ็ดกลุ่มโรคตัวนั้นนะฮะเป็นหลักอยู่และถ้าเกิดเราได้ปริมาณวัคซีนที่มากขึ้นเราก็จะพิจารณาในการขยายกลุ่มเป้าหมายซึ่งตอนนี้ เรื่องของการ walk in เนี่ยจะต้องดูว่าปริมาณวัคซีนเราได้รับมากขนาดไหนแล้วก็เราจะพยายามนัดหมายให้ได้มากที่สุดในส่วนรายละเอียดตรงนี้ก็ต้องรอทางกระทรวงสาธารณสุขในการจัดสรรวัคซีนอีกทีครับแต่แต่ว่าตอนนี้เป็นหลักก็คือให้จองผ่านหมอพร้อมแล้วก็ถ้าเกิดในอนาคตเราได้วัคซีนมากขึ้นเราก็จะแจ้งในรายละเอียดมากขึ้นครับผม
เนื่องจากรองนายกรมว.สาธารณสุข ประธานคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติแถลงเมื่อวันที่สิบสองชัดเจนว่า วัคซีน walk in เริ่มตั้งแต่มิถุนายน
ใช่มิถุนา
เมื่อ โฆษกกทมตอบแบ่งรับแบ่งสู้นักข่าวไม่ลดละนักข่าวก็จี้ถามขอความชัดเจนอีกครั้งเรื่อง walk in สามารถปฏิบัติตามนโยบายตามมติของกรรมการวัคซีนแห่งชาติที่แถลงไปเมื่อวันที่สองหรือไม่
ค่ะ
เมื่อถูกจี้ถาม
ใช่ค่ะ ไปฟังเลยค่ะ
ทางทางไทยรัฐถามผมก็จะเป็นนี้อย่างแรกเลยนะ Walk in วัคซีนให้ไหมนี่คือคำถามที่กรุงเทพมหานครเนี่ยเราต้องรอว่าทางรัฐบาลให้วัคซีนมาเยอะขนาดไหนสมมุติว่าถ้าเกิดให้วัคซีนมาเยอะมากๆเราก็สามารถที่จะพิจารณาในตัวนี้ได้ซึ่งทางคณะกรรมการของกรุงเทพมหานครที่จะพิจารณาในการกระจายวัคซีนก็สามารถพิจารณาได้แต่ตอนนี้เนื่องจากวัคซีนเนี่ยเรายังไม่ได้ชัดเจนดังนั้นแล้วคนที่ จะได้รับวัคซีนถ้าเกิดเราได้รับวัคซีนมาจำกัดนะฮะเราก็ต้องพูดถึงการพิจารณาในการควบคุมโรคด้วยเพราะว่าวัคซีนต้องใช้ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดสมมุติว่าถ้าเกิดตัวตัวเลข ไปนึงนะฮะช่วย สมมุติถ้าเกิดตัวเลขง่ายๆนะฮะกทมได้วัคซีนมาหนึ่งแสนหนึ่งแสนโดสสมมตินะฮะอันนี้คือสมมติแล้วเราเปิด in walk in ทั้งหมดและทีเนี้ยการควบคุมโรคและคนที่เสียชีวิตส่วนใหญ่ที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นผู้ที่เป็นเจ็ดกลุ่มโรคก็ดีเป็นคนที่หกสิบปีก็ดีทำให้คนเหล่านี้ไม่ได้รับวัคซีนแต่คนที่จองเร็วจองเก่งสามารถได้รับวัคซีนก่อนตัวนี้มันจะเป็นปัญหาครับดังนั้นการจัดสรรวัคซีนอย่างแรกเราต้องจัดสรรตามความสำคัญอย่างที่สองคือถ้าเกิดได้มากเราต้องเปิดกว้างให้ได้มากที่สุดซึ่งตอนนี้ในกรุงเทพมหานครถ้าเกิดเราได้มากเนี่ยเราก็จะพยายามเปิดกว้างให้ได้มากที่สุดเราจะเห็นได้ว่าโมเดลที่แคนาดาก็สามารถฉีดได้ที่เอ่อ ที่ร้านขายยาที่อเมริกาก็สามารถฉีดได้ ทุกที่แม้กระทั่งว่าลานจอดรถเอารถเปิดแล้วก็ฉีดเลยอย่างที่อังกฤษ เอ็น เอช เอส ก็ทำ รถบัสให้คนขึ้นมารถบัสแล้วก็ฉีดเลยตัวนี้เป็นสิ่งที่เราอยากจะขยายมากที่สุดเพราะว่า แล้วเนี่ยการฉีดวัคซีนเนี่ยต้องพยายามฉีดให้คนมากที่สุดให้ได้ดังนั้นในอนาคตหากกรุงเทพมหานครเราได้รับวัคซีนมากขึ้นและมากเยอะๆจริงๆเราก็จะพยายามให้คน หาทุกวิธีทางซึ่งวิธีทางก็คือการ walk in ถ้าเกิดเราได้รับในอนาคตมากขึ้นนะครับ
ครับ
อ่ะ
เอาละครับ สิบสอง พฤษภาคุณอนุทินยืนยันว่ามิถุนาเริ่ม walk in ได้ สิบสามพฤษภา โฆษกกทมบอกว่า พร้อมหรือไม่พร้อมได้หรือไม่ได้มันมีเงื่อนไข
ค่ะ
ไม่ทราบสิครับ
อืมดูที่วัคซีน
เมื่อวานคุณอนุทินก็ได้พูดย้ำอีกทีนะเรื่อง walk in ไปฟังคุณอนุทินฮะเชิญฮะ
อ่ะจะได้เข้าใจให้ตรงกันเชิญค่ะ
เราได้มีการประชุมคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาตินะครับ แล้วก็ได้มีมติขอให้ ทางคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติเห็นชอบในเรื่องของการให้บริการแบบ walk-in ด้วย ซึ่งเป็นนโยบายที่ทาง ท่านนายกรัฐมนตรี แล้วก็ตัวผมเองในฐานะรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย เห็นพ้องต้องกันว่า ในช่วงที่มีวัคซีนเข้ามาแบบแพร่กระจายได้เยอะแล้วก็คือตั้งแต่ ช่วงเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปย้ำนะ มิถุนายนนะไม่ใช่วันนี้หรือเมื่อวาน หรือภายในเดือนนี้นะครับ เราจะพยายามที่จะให้ความสะดวกเกิดขึ้นให้มากที่สุด ก็จะมีทั้งจองทั้ง เข้ามาเป็นกลุ่ม หรืออสมพามานะครับแล้วก็เราก็ควรจะมี การ walk in เพื่อให้เกิดความสะดวกด้วยแต่การ walk in เนี่ยเราถึงต้องไปเตรียม ในที่ที่แบบสำหรับรองรับคนได้เยอะเช่น ร่วมมือกับกระทรวงคมนาคมในการที่เอาสถานีกลางบางซื่อที่เป็นสถานีรถไฟแห่งใหม่ มาทำการ ฉีดให้กับประชาชนทั่วไปในลักษณะทุกแบบเลย แล้วแล้วเราก็จะพยายามจัดสรร วัคซีนจำนวนหนึ่งไว้สำหรับคนที่แบบ ไม่สะดวกเข้าแอปนะไม่มีสังกัด ไม่รู้จะทำยังไง ก็มาที่ หน่วยบริการต่างๆเข้ามาแต่มันก็จะมีโควต้าที่เขาเขียนไว้ว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แอป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พามาแล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น walk in คราวนี้ walk in เนี่ยก็ต้องใช้ เวลาในการปรับปรุงด้วย เหมือนเราไปจอง เหมือนเราไปกินอาหารถ้าคนที่จองก่อน
เอาละครับตามสมควรแก่กรณี จอดป้ายที่ลุงตู่ดีกว่าเมื่อวานลุงตู่ไปตรวจเยี่ยมจุดฉีดวัคซีนนอกโรงพยาบาลที่
ค่ะ สามย่านมิตรทาวน์นะคะ อืม
นักข่าวก็ขอความมั่นใจเรื่อง
ถามเรื่องนี้เหมือนกันวัคซีน walk in
วัคซีน walk in จะเริ่มมิถุนาได้จริงหรือไม่
ไปฟังท่านนายกกล่าวเมื่อวานเชิญค่ะ
เรื่อง walk in ก็จะให้ ทางกทมกับทางกระทรวงสุขได้ชี้แจงให้ชัดเจนแล้วนะครับเดี๋ยวจะไม่เข้าใจกัน เขาเตรียมการไว้สำหรับโน่นวัน มีนาไอ้มิถุนาถ้าวัคซีนมันพอเราก็จะมีรูมตรงนี้ไปให้เพิ่มเติมแต่ก็ก็จะต้องมา เข้ามาก็ต้องไป รวมอยู่ในระบบนั่นแหละหมอพร้อมอะไรเนี่ยเข้าไปด้วยนะไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่เข้าใจกันจะมากันเต็มไปหมดแล้วก็ไม่ได้ฉีดไงนะบางทีก็ เอ่อก็มีหลายคนนะมีเอารูปนายกไปใส่ด้วยนะโน่นนี่แล้วนายกก็โดนเละไปหมดเหมือนกัน คือจริงๆแล้วเนี่ยบางทีก็ต้องฟังทางหมอเขา ดูให้ละเอียดบางทีไปย่อในโซเชียลบางทีมันก็คือปัญหานะมันไม่ตรงกันไม่ตรงกับข้อเท็จจริงนะจ๊ะ
เอาละครับเอาละครับนักข่าวก็จี้ถามขอความชัดเจนอีกทีสิครับวัคซีน walk in จะเริ่มมิถุนาได้จริงหรือไม่ ทำไมกทมแบ่งรับแบ่งสู้
อืม
ถูกไหมฮะ
ใช่ ท่านนายกก็บอกชัดนะ เตรียมไว้มิถุนา ถ้าวัคซีนเพียงพอนะ ก็จะเตรียมการส่วนนี้มีท่าด้วย
ถ้าอีกอ้าวถ้าอีก
ถ้าวัคซีนมีเพียงพอ
มันก็เกิดความสับสนอลหม่านที่จริงนะ ไอ้เรื่องพวกนี้มันต้องเขย่า ในส่วนของภาครัฐให้มันตกผลึกเสียก่อน
จะเดินตามนี้ไหม จะเอาแนวนี้ไหมจะได้ชัด
ตกลงตกลง
มันพอไหม
หนึ่งจะฉีด walk in ไหม
อืม
สอง บนเงื่อนไขอะไรสามบนสถานการณ์ไหนอะไรอย่างไรคุยกันเรียบร้อยและที่สำคัญที่สุดคือเริ่มได้เมื่อไหร่
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
แล้วก็เริ่มจุดไหนหรือหรือปลูพรมหรือ walk in ได้ทั้งประเทศ
อันนี้พูดแบบกว้างๆไง
มันต้องพูดกันให้ชัดแต่คุณแต่แต่ฟังดูอย่างนี้ การประสานแผนเนี่ย
ค่ะ
น่าจะมีปัญหาเรื่องการประสานแผน
อืม
มันสับสนนะ
ค่ะ
คือถ้าคุณฟังคุณอนุทินเนี่ยหมายความว่ามิถุนาได้แล้ว
อืม
แต่พอไปฟังกทมคนปฏิบัติการในเรื่องของการฉีดบอกเฮ้ยขอดูก่อน
อืม อืม
ถูกไหมฮะนายกก็บอกว่า ถ้าวัคซีนมีพอนะ
ค่ะ
อ่ะตกลงอย่างไร